ต้องเหมือนกับแบบแอบ
ทำแค่ครั้งเดียว
โอ้ยแปลกยาวเหยียด ฮะได้เท่าไหร่นะ พี่ได้18ยาวเหยียดเลยของพี่
ได้ตัวใดเนาะได้เลขถือใจว่าเนาะค่ะ
พี่น้องผมอยู่บ้านป้าหันอยู่บ้านกีด ตัวบ้านกีดตัว
53พี่น้อง53
รถบังอินเหมือนกันเนี่ย
053ค่ะเข้าเต็มเต็มเลยค่ะตั้งเกียรติถูกคือรางวัลที่หนึ่งพี่น้อง
053ไม่ใช่
เจ๊ตู่พารวยซื้อ 53เลย053
เพราะว่าอยู่
เพิ่นจุดถูกขอแม่นะแม่เด้อค่ะเด้อ FC ค่ะ
053
แคปหน้าจอไปเลยค่ะ053ค่ะนับขึ้นนับขึ้นเป็น350
อันที่เป็นไฟ
335โอ้ได้มาแล้ว ได้มาแล้วไปเปิดมาหน่อย
ได้มาจากไสค่ะ
อันนี้เลย
คุณแล้ว
ไปคำชะโนดมากกี้เนี่ย
มาจากคำ
นี่แหละ
นี่
ตัวเดียวกันนี่
ตัวเดียวกันนี่แหละ
อ้าว
โหนดเพิ่นมาได้ตัวเดียวกัน กระยาเจ๊ตู่ได้หลายหมื่นเดียว เจ๊ตู่จัดมาเยอะแล้ว5352พี่น้อง
เพิ่นไม่เพิ่น
จ้า
053
เพิ่นนั่นอยู่คำชะโนดได้มาแบบใดค่ะ
อันเป็นกัน
ไปนี่แหละไปหาไปไหว้เป็นนี่แหละไป ได้
โอ้เป็นเลขเสียงเซียมซี่บ่ค่ะ หรือว่าเลขมาจากคำชะโนดโดยตรงค่ะ
18ค่ะ
ตองเจ็ด เป็น73ก็ได้เด้นั่น73ตัว เอาวันนี้เจตูสิเสียงเซียมซี่เด้อพี่น้องเสียงลองเบิ่งเพิ่นมาเขาเจ้ามาขอเขาเจ้าก็เสียงจังซี่ล่ะเขาเจ้าได้เดี๋ยวเบิ่งมันสิตรงกันกับเลขธูปบ่พี่น้อง เลขธูปนี่เป็น053แล้วค่ะ อู้ยมักแห้งแล้วมักแห้งแล้ว
ตา หน้าบ้าน
053นี่ตัวนี้นี่เจตู
หอดบ้านเด้อ
ตองหวด
หอดบ้านเด้อที่บ้าน
เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่าที่เจตูว่าสิ
ตามมาแล้วอย่าลืมนะตา ไม่ไปจะไป นั่นไร
352
อันนี้777
104
อยากได้เซียมซี อยากได้ใบมันบอก
สองตัวเลขท้ายลอตเตอรี่สองตัว
แค่นี้ออกมาหลายดอกมากเลย
วันที่16นี่เนาะ
โยคำชะโนดเขาบอกว่าหา335เป็นหากระดัง353นี่35
เลขคำชะโนดแม่นบ่ค่ะ
เพราะว่า35หรือ53นี่แหละสองตัวเนี่ยเพิ่นให้สองตัว
โอ้ค่ะ
ก็เลย
สองตัว16พี่น้อง16จ้าสองตัว
เสียงบ่อย
16ค่ะ 16เด้อค่ะเด้อ16ค่ะ สองตัวขอสอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้ออันนี้เฮามาขออยู่เกาะแม่นาคีเนาะค่ะเกาะแม่นาคี
เรือรถคันนี้อันขี่มา72ค่ะ มาจากไสค่ะ
อุดร
มาจากอุดร
อำเภอหนองหานอำเภอกูแก้ว
อำเภอกูแก้ว
บ้านเราสวนกล้วย
เด้อค่ะ
บ้านเราสวนกล้วย
อยู่หนองหานค่ะ
อยู่ต้นโพ
104
โอ้ค่ะ
มันก็ได้ซื้อรถเจากของ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นไปขออยู่คำชะโนดมาได้53เด้อค่ะ53
เป็นผมเนี่ยเราไม่เห็นที่แหละ
เพิ่นไปขออยู่คำ
ตัวนี้นี่เป็นพระเจ้าเฮ็ดแต่ว่าข้างบนนั่นเป็นพระลูกน้องเฮ็ด หอพระหอลูกน้องเฮ็ดไม่มีนกน้อยเล่าหากำลังศรัทธา แม่นกน้อยเสียงอีสานเราเป็นคนหากำลังศรัทธาช่วงที่ว่าดังๆช่วงปี60 61เราจะมาถึงเลขอยู่ประมาณนี้ เราจะนั่งเรือลงมาค่ำๆลงมา
เสียงนกบ่ค่ะ
แม่นครับนกอีโกงครับนกอีโกง
นกไก่หน้า
บ่แม่นนกไก่หน้านกอีโกงนกอันนั้นเฮานี่แม่นบ้านเฮาเอิ้นนกไก่ฟ้า แต่ว่าทางภาคกลางทางภาคอีสานเขาเรียกนกอีโกงเนี่ยที่เพิ่นท่งไส้ร่องอันนี้แหละครับนกอีโกงวัดโกง
อ๋อ
นี่ละเป็นตัวห้อยสีน้ำเงินนั่นนะคือนกตูมนี่คล้ายๆนกตูม
หมู่เพิ่นไปก่อนเฮาจังไปที่หลัง
เดี๋ยวไปครับกลับมาครับ
จ้าเดี๋ยวกลับมาหับก็ได้เดี๋ยวเจ็ดตู่ผ้า FC ยางเหรียญอยู่น้ำยานี่ก่อนก็ได้
โชคหมานหมาน
เอาอัน
จ้า
ตีความให้พวกไปแบบว่า
ติดตามช่องแม่น้อยผ้ารวยเนี่ยเด้อค่ะ
ตีความจังสิได้ยินฮอดเสียงสวรรค์เนาะค่ะเนาะ วันนี้ตัวเลขเฮาก็ได้แล้วเฮามาตี
ค่ะ เพิ่นมาจากคูแก้วเพิ่นเสียงซิมเสียมซี่ได้แล้วเพิ่นก็ตีฆ้อง บอกให้ เทวดาที่รักสมรักษาอยู่นี่รู้รับรู้เนาะค่ะ
เอาก่อน ความเขาจะแตกก่อน
จิตใจว่าสั่นตีลูกหลอกเลยว่าสั่น
อุ้ยของดังมวนเนาะ
เป็นอะไรน้ำที่ว่า
มาให้เฮาบัดนี้มาตีเอาโชคเอาหมานตัวบัดนี้
น้ำ
ข้างบอก
กลางกระมงกระมง
ค่ะ มันตีเอาโชคเอาชัยเนาะค่ะ รางวัลที่หนึ่งเอาสั่นค่ะ ตีเอาโชคเอาลาภเอาโชคเอาชัยค่ะ
มารับมาแล้วมาแล้วมาหับแล้วพี่น้องค่ะมาหับแล้วมาหับแล้ว เลขได้053เด้อค่ะเด้อสำหรับตัวเลขขอแม่ย่าตะเคียนอ้อนแม่ย่า งานาคี ย่าเอ้ยลูกหลานสิล่าเมื่อบ้านนี่บัดที่นี่สิไปหาคลิปต่อให้โชค ให้โชคได้หมานจากข้างยาให้เพิ่นได้ซาได้ลือได้ยาเด้อ ให้เข้าเจ้าได้ลังมาทำบุญเด้อยาเด้อ ขอให้053แตกเด้อยาเด้อให้เพิ่นได้ลังมาทำบุญเด้อยา ให้ FC เพิ่นได้มาทำบุญเกาะแม่นาคีเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ เจตูสิพาพี่น้อง FC เพิ่นกลับสะก่อน ล่ายาสะก่อนบัดที่นี่053นะคะ คุณแม่น้อย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง
สองตัว16บ่
ฮะ
สองตัว16
สองตัว16ค่ะ053กับ16เด้อค่ะ FC ค่ะ งามคักพี่น้องผู้ใดอยากมากับมาเด้อค่ะ เด้อมาได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีเรียกผ้าไปผ้ามาเนาะค่ะ เพิ่น
นี่ค่ะขึ้นฮอดฟังฮอดทาแล้วเนาะค่ะ หลังจากเขาไป ไหว้ ย่านาคีอยู่ในเกาะ เจตูพารวยก็จุดธูปได้ 053เนาะค่ะ สันเซียมซี่ก็ได้16เนาะค่ะ เจตูพารวย นี่ค่ะ มาถึงฟังแล้ว
ฝั่งปลอดภัยไม่ต้องกลัว บริการดีค่ะพี่น้อง คันบ่มาง่ายเพิ่นก็ไปถิ่มไว้
บริการทุกระดับประทับใจ
ไปขึ้นไปเฮาที่